ห้องกว้างอยู่สบายกับดีไซน์คอนโดใหม่ใจกลาง Ekkamai ที่ Reference Ekkamai เน้นอยู่จริงลงทุนก็ดี ตอบโจทย์จริง ๆ ด้วยขนาดห้องเริ่มต้น 34.55 ตารางเมตร Living Area กว้างพร้อมเฟอร์สวยๆ ตกแต่งครบมาแบบจัดเต็ม ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันได้สบาย ลงตัวที่สุดเพราะที่นี่มี Walk-in Closet ให้ทุกยูนิตเลยนะ ให้เราใช้ชีวิตชิลๆด้วย space เปิดโล่งแบบ Open Plan เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ แล้วยังได้ครัวปิดฟังก์ชันครบทำอาหารแล้วฟินมาก มีฟังก์ชันที่ปิดซิงค์เพิ่มพื้นที่เตรียมของรายละเอียดเล็กน้อยที่โครงการคิดมาตอบโจทย์จริง ๆ หรือใครชอบห้องใหญ่พื้นที่เยอะอยู่กันได้แบบครอบครัวก็มี 2 ห้องนอนให้เลือก มาในบรรยากาศอบอุ่นมีมุมพักผ่อนกว้างๆอยู่แล้วมีความสุข พร้อมเปิดรับแสงและวิวธรรมชาติผ่านหน้าต่างบานใหญ่ทำให้ห้องปลอดโปร่งขึ้น แต่ละห้องนอนให้ความเป็นส่วนตัวแบ่งสัดส่วนชัดเจน ห้องนอน 2 สวยดูดี จะแต่งเป็นห้องสตูห้องทำงานก็ปรับได้ตามต้องการ ห้องน้ำ Double Access สะดวกเวลามีเพื่อนมา hang out ฟังก์ชันห้องครบได้ครัวปิด และมีพื้นที่เก็บของเยอะ บอกเลยอยู่คนเดียวก็ work หรือจะอยู่แบบครอบครัวก็เลิศ ต้องที่ Reference Ekkamai ดีไซน์คอนโดใหม่ใจกลาง Ekkamai แต่งครบใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก